คือปากกานีออนนะครับเขาเรียกแสงอะไรสักอย่างที่มันเรืองแสงตอนคืนเนี่ยเป็นมีดที่คุณเคยเห็นในอนิเมะมังงะหรืออะไรก็ตามพอใช้ในความเป็นจริงแล้วมันดูแบบยุ่งยากเนาะสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะเมื่อไรก็ตามที่คุณว้าวคุณแตกเมื่อนั้นหลายคนเข้ามาใหม่แล้วไม่รู้ว่าอะไรคือว้าวอะไรคือไม่ว้าวว้าวคือคุณอึ้งคุณไม่เคยเห็นระดับความตกใจของแต่ละคนเนี้ยก็จะต่างกันซึ่งเริ่มจากเฮ้ยอ๋อเหรออะไรแบบนี้แต่สำหรับผมนะผมจะอึ้งสงสัยแล้วถามแล้วก็ระดับที่แสดงอารมณ์ออกมาเลยว่าว้าวนี่มันคืออะไรมันจะมีสักประมาณ3ระดับถ้าผมเดาไม่ผิดและคลิปต่อไปนี้ที่คุณจะได้ดูเมื่อไรก็ตามที่คุณว้าวคุณแตกลองพยายามไปด้วยกันขอค่าเข้าคนละ1ไลค์ก่อนเลยและไปลองเล่นกันครับทุกคนปืนยิงแก๊ส น่าจะเป็นไฟนะครับและมันจะดับหรือเปล่าโหน้ำเดือดนะ เยี่ยมไม่ดับดับไม่ได้ครับเพราะว่าตัวแก๊สที่ยิงออกมากับไฟมันเกิดปฏิกิริยากันดันกันออกมาทันอะไรประมาณเนี้ยสังเกตจากด้านหลังผมว่ามันน่าจะเป็นแผ่นไม้เพลทเอาไว้ยกของอะไรแบบเนี้ย ใช้ได้เยี่ยมทำดีมากพี่เชื่อมขนาดเล็กนะครับอันนี้มันไม่มีเหล็กมาโปะเลยน่าจะเชื่อมยากอยู่ <laughs> นั่นไง เรียบร้อยไม่ได้อย่าพยายาม challenge กับความร้อนเหล็กระดับนี้หาเหล็กมาเชื่อมแค่ด้านบนนิดเดียวมันจะช่วยได้มากนะทุกคนคือปากกานีออนนะครับเขาเรียกแสงอะไรสักอย่างที่มันเรืองแสงตอนคืนผมสงสัยอย่างหนึ่งคือด้านล่างนี่ไข่ไดโนเสาร์เหรอ <laughs> มันคืออะไรครับใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกด้วยปีคาย ซึมเข้าไปให้ reverse ใช่ มันสามารถย้อนเวลากลับมาในวิดีโอได้แต่ในความเป็นจริงคือมันเรียบแกระไปแล้วทดสอบมีดแป้งแป้งแป้งคุ้นๆนะอันเนี้ย ถ้านี่คือบททดสอบเก่าแล้วก็ผมจะไม่พลาด เก่งมาก <laughs> ยืมตัวมาที่บ้านแป๊บหนึ่งได้ไหมต้องการคนหั่นผักพอดีประทานโทษการดูดพรมไอน้ำเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่ห้ามจิตห้ามใจยากซะเหลือเกินลองมาดูกันครับว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นจากเห็นเลอะๆแบบเนี้ยคือมันหายหมดเลยเว้ย ดูดิฟู ไม่ต้องซักผ้าอีกต่อไปแค่คุณมีเครื่องพันนี้ผมของคุณก็จะสะอาดเลยทันทีนี่แหละเคล็ดลับของผมความขี้เกียจที่แก้ไขได้ด้วยเงินยังไงล่ะ <laughs> ลองดูกันที่อันนี้จากภาพเนี่ยผมเห็นไฟแช็กที่กำลังจะจุดขวด ของจริงเปล่า I love you นี่เขาเขียนเอานะแล้วปากกาน่าจะเป็นหมึกแบบแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้แค่อยากจะบอกรักเฉยๆเหมือนผมก็รักคนดูทุกคนระบายหิน3สีใช่และแต่ละสีก็มีเรื่องราวรวมกัน เจอกันที่ใต้ต้นไม้หลังจากนั้นแต่งงานกัน และก็แก่เฒ่าไปด้วยกันอุ้ย ไม่ว้าวยังไงไหวโรแมนติกขนาดนี้เนี่ยเป็นมีดที่คุณเคยเห็นในอนิเมะมังงะหรืออะไรก็ตามพอใช้ในความเป็นจริงแล้วมันดูแบบยุ่งยากเนาะผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ แต่ว่าก็พยายาม ห้ามอกห้ามใจในความเรียบของมันอยู่ ผมมีภูมิต้านทานแล้วทุกคนจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เครื่องพ่นน้ำครับ เหมือนจะเป็นแป้งนะทำให้มันอยู่บนพิมพ์ แล้วก็ยิงความร้อนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็จะได้แป้งสุกมาใช่ไหมดูง่ายจัง และก็คลับคล้ายคลับคากับขนมสายไหมไทย เมื่อก่อนผมก็ถามว่ามันเทศมันใต้ดินเนี่ยมันสามารถกินดิบได้ไหม ทุกคนก็คอมเมนต์ช่วยกันนะครับ บอกว่าเนี่ยคือบัวหิมะ ผมก็คิดว่าทำไมเราถึงกินมันดิบๆได้วะ รสชาติมันก็จะคล้ายๆมันแก้วอะไรอย่างงี้นะ วู้อ้า <laughs> มันเอาออกง่ายขนาดนี้เหรอ ติดสติ๊กเกอร์นะครับ น่าจะเป็นส่วนประกอบของรถหรือเปล่า ออกจากน้ำ มันคือน้ำอะไรก่อน สติ๊กเกอร์คุณจะมีความคงทนขนาดไหน ไม่น่าจะใช่น้ำธรรมดา สมมุตินี่คือชิ้นส่วนมอไซค์ ขับไปเปียกฝน ไอ้นี่สไลด์ลงจากรถมอไซค์ผม กลับมาก็คือโล่ง <laughs> ถุงมือ ถ้านั่นไม่ใช่สีและเป็นอะไรที่คุณสามารถกินได้ เพราะว่ามันจะดีกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่นช็อกโกแลต เชื่อไหม ตั้งแต่เราดูมาเนี่ย ยังไม่มีอาหารโผล่ขึ้นมาเลย แต่ความรู้สึกของบางคนอะเริ่มหิวแล้ว <laughs> มันจะกินได้ไหมนะ นี่น่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ ไม่งั้นก็โม่ปูนสักอย่าง อาจจะเอาไปเผาต่อ เป็นถ้วย เป็นโถ เป็นกระโถนอะไรแบบเนี้ย ปั๊มสีมา แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะครับ กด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  แต่ฟองน้ำพวกนี้มันมีลวดลายอยู่ด้านใน มันก็เลยได้หน้าตาออกมาสวยแบบนี้ นี่คือภูมิปัญญา และทุกวันนี้เขาคงใช้แบบนี้นะครับ เป็นลายแบบ handmade ถ้วยกาไก่ก็คงมีวิธีการทำอะไรประมาณนี้แล้วมั้ง ปืนยิงไฟ ยิงเข้าไปที่อะไรสักอย่าง เป็นไม้เหรออ่ะฮะ มันจะทะลุ มันจะไหม้หรือไม่ ก็ไม่น่านะ นานขนาดนี้ ไหม้จริงด้วย มันคืออะไร <laughs> ไม่ได้ว้าวเลยนะแต่สงสัย มันมีแร่เหล็กกับทองนะครับ ที่เขาทำกันอะ อิว นี่คือสภาพของคุณ ตอนที่คุณกินส้มตำหนักจัดๆ ใช่แล้วครับ ขี้แตก <laughs> น้องน้อย อุ้ย อุ้ย นี่ใช่ไหม ผมกำลังถามกับตัวเอง กูนับหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มันพุ่งออกมา ผมก็เลยว้าวนะ อุ้ยน้องก็น่ารักอ่ะ โอเค เปิดไปเรื่อยๆ เป่าด้วย หนูอินไปนิดนึงหรือเปล่าลูก <laughs> อย่าเอาไอ้เม็ดพวกนี้มาใส่ปากเด็ดขาดนะครับ มันจะไปดูดซึมน้ำในร่างกายและทำให้คุณป่วย หรือไม่ก็ไปติดอยู่ในกระเพาะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ค่อยๆสไลด์ลงอย่างช้าๆ แต่ก็ยกขึ้นได้ด้วย อู้ เหมือนที่เขาทำมือกันแบบ <laughs> ทุเรศอย่าทำเลย อายเขา เครื่องกรองแก้ว ทำให้แก้วมีลักษณะเท่ากันหรือเปล่า ใช่ไหม หรือยา ไม่แน่ใจ อุ้ย อะไรอ่ะ เผาศิลปะเหรอ ยังไงนะ อะไร อ๋อ คือมันล้างออกเหรอ ยังไงอ่ะ <laughs> เพิ่งวาดเสร็จพี่กระโดดใส่ แล้วพี่ก็แบบ นี่คือผลงานของฉันที่จะทำยังไงก็ได้ อย่างนั้นเหรอ ตีกระจก ไหนๆก็เห็นแล้วผมให้ความรู้กระจกนิดนึง กระจกเนี่ยมีหลายแบบอยู่นะทุกคน กระจกแบบนี้คือเกรดดีมาก เวลามันแตกมันจะไม่เป็นแบบแหลมๆอ่ะ มันจะเป็นเกล็ดๆคล้ายๆพวกไอซ์ แต่อย่างนี้ก็อย่าเข้าไปใกล้เกินนะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นี่คือตอกสารและเขาใช้ไฟลนนะครับไม่ให้มันมีพวกเสี้ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยออกไปตามคนที่เอาไปใช้ได้สวยงาม handmade ผมคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่มีของฝากแบบเนี้ยปัจจุบันเราไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะครับแล้วภูมิปัญญาชาวบ้านแบบเนี้ยทุกคนเขาไม่มีตังค์เลยอะเห็นแล้วก็สะท้อนสังคมในเวลานี้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากโชว์ฝีมือการปอกสไลด์แบบแผ่นบางเท่มากแต่ผมแอบเห็นนะครับว่าเนื้อมันเฉียงขึ้นด้านบน <laughs> ถึงพี่จะเทพขนาดไหนพี่ก็ฝืนแรงโน้มถ่วงโลกไม่ได้หรอกฝึกมือมาใหม่นะพี่นะวู้โอเค <laughs> ว้าวผมนึกว่ามันคือพื้นดินนะแต่จริงๆมันเป็นเหมือนกับจอกแหนอะไรพวกนี้ที่มันลอยอยู่ด้านบนและเชื่อว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งนี่แหละที่บังเอิญไปเจอเรื่องแบบนี้ I will do this again again กระโดดลงไปแล้วฟิวจุ๋มหายลงไป <laughs> เริ่มจากสีทองใส่น้ำแล้วกลายเป็นสีทองอ่อน ชุบอันนี้กลายเป็นสีทองแดง กลับมาอันเดิมกับกลายเป็นสีทองมันคือวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับผมไม่ตกใจอะไรหรอกใช่ไหมคุณคงไม่ได้พลาดกับเรื่องแค่นี้ ใช่ไหมครับลาเต้อาร์ตน่าจะเป็นการฝึกนะ อู้แต่สีมันสวยมากอ่ะผมคิดว่านี่น่าไม่ใช่การฝึกเพราะต้องใช้นมจริงๆทำเป็นดอกไม้ทำเป็นใบเฟิร์นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นมัทฉะแต่สีมันเขียวเข้มมากเลยนะต้องใช้ฝีมือหนักมากนะครับ <laughs> สวยงามจริงๆศิลปะนี่มันเพิ่มมูลค่าได้ปอกฟักทองได้อยู่นะดอกไม้ครับไม่ได้ฮาโลวีนนะสไตล์เอเชียก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนคือฝรั่งนี่เขาก็ทำเป็นหน้าผีน่ากลัวคนไทยก็คือดอกไม้ลายไทยโอ้ฟุ้งฟิ้งมากแต่ไม่คุมธีมเลยครับเช่นกระเบื้องหลายบ้านก็ยังเป็นลายดอกไม้ <laughs> นั่นแหละครับถ้าคุณตกใจกับคำพูดของผมในตอนสุดท้ายแปลว่าคุณก็แตกเหมือนกันยังไงก็ตามลองคอมเมนต์ดูครับว่าใครรอดหรือเปล่าถ้าคุณรอดแสดงความดีใจด้วยคุณยังไม่ถึงขั้นที่เป็นคนจิตอ่อนเหมือนพวกเรา <laughs> ซึ่งแตกทุกคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับรักทุกคนเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้มาได้นะครับ